สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อพี่น้องหลังจากที่ล่องรถแล้ว ตอนนี้หูสึกบ่เปียกบ่นา หูสึกว่า
อย่าไปห้องวะ
หูสึกว่ารถสิใส่ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวตีเล็กสิล่องครับ โตเปียกพี่น้องต้องเอาถุงยางห่อ
เอ้ย เอ้ย น้ำสาดน้ำสาด
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง สองพ่อลูกออกเลาะ <laughs> ตึกใจลูกชาย
อ๋อแม่ทะเลทะเล
สองพ่อลูกม่วนหลาย ตอนนี้เราก็สิเอารถไปล่องก่อนนะคะ โอ้ยน้ำเหี่ยเบิด
บ่เบิดบ่เบิด
สะดุดอีกบ่ จงเสาบ้านไว้ในเด้อ เด็กน้อย เด็กน้อย เตรียมขึ้นรถ เด็กน้อยเตรียมขึ้นรถตอมแต้ม ตอมแต้มขึ้นรถแล้ว พามาขี่อ้อมบ้านซื่อๆนี่ล่ะ เอาเด็กน้อยขึ้นรถแล้ว
คนประชากร
<laughs> น้อยขึ้นรถแล้ว แม่เป็นคือเก่าอีโรตี ขึ้นรถแล้วขึ้นรถกับพี่แน็กแล้ว <laughs> ขึ้นรถนะแน็กเอาน้องขึ้นรถด้วย แน็ก แน็กเอาน้องขึ้นรถด้วยตอนแต้มขึ้น ไปแล้วขึ้นรถ เร็วๆรถจะออกแล้วเร็วๆขึ้น เขาขี่ ขึ้นรถขึ้นรถอุ้มน้อง <laughs> พาขี่อ้อมบ้าน <laughs> ไป
ที่ไหนจะจมน้ำเลยนั่งลงนั่งบนหมอนเลย
เอาว่าเอาว่าเสือกับหัวใจ <laughs> นั่งลงนั่งลง นั่งลง <laughs> เอาว่านั่งลง เขามีรถไป ใส่ ใส่จักรยาน เอาว่านั่งก่อนโอ้เอาว่าใส่เสือก่อนสู เอาว่าใส่เสือก่อนว่าเอาใส่ ใส่เรานั่ง นั่งลงก่อน นั่งลงเดี๋ยวบุญไปเอารถก่อนแป๊บนึง ไปเลย ห้ามฉีด ไปฉีดคนอื่นไม่ต้องฉีดวน โอ้โอขี่คนละหมองเอาขี่ไปก่อน ฉีดพุ่นน่ะฉีดคนข้างหลังพุ่นน่ะนี่แม่นี่แม่ ไปเลย ห้ามลุกนะนั่งลง อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศที่บ้าน พี่แน็กเสื้อไม่ใส่ มาล่องรถพี่น้อง
แม่ตาน้ำเป็น
<laughs> สาดเนี่ย
เพราะว่าเสียงก็เป็น
พาเด็กหน่อยมาล่องรถ เออ โอ้ถมทางถมทาง <laughs> ถอยถอยถอย
น้ำหมดแล้วน้ำหมดสระแล้ว
ไป ไปเลย โอ้ยผู้ใดขี่ใช่แม่ บักแนกบักฮานี่ เปียกแม่หมดเลย ใครฉีด ใครฉีด โอเคพี่น้อง พาเด็กหน่อยมาล่องรถไปพอกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ สมน้ำหนาวะ บอกแล้วใหญ่ก็โหด ทำไมไม่หดเขา ทำไมให้เขาหด โอ้ไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ดาริโตนนะสูว่ามีคนให้หด